สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอการใช้โปรแกรม แต่งรูปออนไลน์นะครับ เป็นโปรแกรมที่สามารถใช้งานได้ง่าย ๆนะครับ ขอเพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตไม่จำเป็นต้องติดตั้งโปรแกรมไว้ในเครื่องนะครับ เราจะสามารถไปใช้ที่ไหนก็ได้นะครับ โดยเราเข้าไปที่ www.picmonkey.com นะครับ เราก็จะเป็นแอปพลิเคชันบนเว็บนะครับ โดยโปรแกรมนี้สามารถ ทำได้ก็คือจะสามารถ edit photo นะครับ ก็คือเปิดไฟล์จากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา แล้วก็นำมาตกแต่งนะครับ แล้วก็อีกความสามารถก็คือ create or collect นะครับ ก็คือการรวมรูปภาพนะครับ เก็บรูปภาพของเราไว้ ในวันนี้ผมจะ เสนอวิธีการแต่งรูปนะครับ โดยคลิกที่ edit photo นะครับ แล้วเราก็เลือกที่อยู่ของไฟล์ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ วันนี้เราได้นายแบบเอ็ดเวิร์ดมานะครับ จะนำเขามา เป็นพรีเซนเตอร์ในการนำเสนอโปรแกรมนะครับ ก็คือในส่วนของ โปรแกรมจะมีแบ่งส่วนให้เราใช้ง่ายๆนะครับ โดยอยู่ที่ด้านข้างนะครับ ในส่วนแรกก็คือ Basic Edit นะครับ ในส่วนของ Basic นี้เราจะสามารถ crop รูป rotate expose color sharpen resize นะครับ ซึ่งเป็นความสามารถพื้นฐานที่เราสามารถตัดรูปนะครับ เราก็คลิก apply เลยนะครับ แล้วเราจะตัด แล้วก็ rotate ก็คือการหมุนทั่วไปนะครับ ใน ต่อมานะครับก็คือส่วนของ effect ก็คือจะเป็น effect filter นะครับ จะทำให้รูปภาพเราสวยขึ้นนะครับ เราก็คลิกเลือก แล้วก็ถ้าเราจะเอาก็เอา apply นะครับ ในโปรแกรมนี้นะครับจะมีบางส่วนนะครับที่เรา เป็นลิขสิทธิ์ของเขานะครับ เราต้องแบบอัปเกรดนะครับ ก็คือต้องจ่ายตังค์ให้เขาเราถึงจะได้เอฟเฟกต์ที่สวยๆมาใช้นะครับตัวนี้นะครับ จะเป็นรูปลิง monkey นะครับ ก็คือจะเป็น เอฟเฟกต์ที่มีลิขสิทธิ์นะครับ เราต้องสมัครสมาชิกแล้วก็จ่ายเงินให้เขานะครับถึงจะใช้ได้ เราก็ใช้ว่าฟรีนี่นะครับ เลือกได้นะครับ ต่อมานะครับก็คือในส่วนของ Touch Up นะครับ ก็คือการตกแต่งความสวยงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำหน้าให้เนียน ปัดแก้ม ปัดอะไรนะครับ สามารถทำได้หลายอย่างนะครับ ในส่วนเหมือนโปรแกรม จีนแดงนั่นนะครับ ที่คนอื่นเขาใช้กันโปรแกรมนี้ก็เป็นออนไลน์นะครับ ใช้ง่ายนะครับ ต่อมาตัว P นะครับ ก็คือการใส่ข้อความนะครับ เราก็คลิก รูปแบบของข้อความ ที่ เราต้องการนะครับ เราก็ add text นะครับเราพิมพ์ข้อความยังไงก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ข้อความจัดวางตรงไหนก็ได้ครับ ต่อมานะครับก็คือการใส่ overlay นะครับ ก็คือการใส่ รูปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหัวใจเป็นดาวเป็นเดือนอะไรก็ได้นะครับคลิก เราก็จะได้มานะครับเราก็จัดวางเลือกสี เลือก Blend Mode แล้วก็คือการเลือกจะให้เติมลงบนภาพของเรายังไงนะครับ ถ้าเราไม่เอาเราก็ delete ได้นะครับ ต่อมาก็คือเฟรมนะครับ ก็คือกรอบ ต่างๆจะทำให้รูปเราดูสวยขึ้นถ้าเราใส่รูปกรอบรูปนะครับ ต่อมาก็คือ texture นะครับ ก็คือ รูปแบบของภาพนะครับ เราจะเป็น ทำให้ รูปดูมีมิติอะไรขึ้นนะครับ ในส่วนนี้ครับก็คือเป็นธีมนะครับ นี่แหละครับ จะทำให้ผีเป็นคนหรือคนเป็นผีนะครับ ในวันนี้ผมจะ มาแต่งพี่เอ็ดเวิร์ดของเราเป็น ผีซอมบี้แวมไพร์อะไรพวกนี้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็คือในส่วนนี้ผมจะทำสีผิวของพี่เอ็ดเวิร์ดให้เป็น ซอมบี้ก่อนนะครับ เพื่อขนาดของอุปกรณ์ ก็ดูเลยครับ นี่ก็ทำคร่าวๆนะครับ พี่เอ็ดเวิร์ดเราก็เป็นซอมบี้ ไปเป็นแวมไพร์เล็กๆน้อยๆแล้วนะครับ แค่นี้แหละครับขอจบการนำเสนอโปรแกรมนี้ครับ ขอบคุณครับ